เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า
อันนี้กินกับกุ้งแห้ง
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
อืม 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 อืมอืมอืมเผ็ด เผ็ดอ่ะ อร่อยอ่ะ อืมอร่อยจัง กินไม่หมดนะ
หืม
ไหนกินไม่หมด เขามีน้ำปลาให้ด้วย
ถ้ากินซ้ำวันนี้ไม่ไม่อร่อยนะ
อืม
ต้องเว้นไว้
อืม หนาว บอกเขาปิดพัดลมให้หน่อย แกล้งแซวอ่ะปิดพัดลมหน่อยหนูหนาว
มีปีกไก่อีกนะ
หนาว ลมหนาว ตอนแรกว่าจะใส่เสื้อแขนยาวมาแล้วไงกลัวมันไม่หนาว แต่มันไม่มีแดดเฉยเลย น้ำซุปไม่ร้อนหรอก ตรงนี้อร่อยอ่ะ เวลาเย็นก็กิน
อร่อยจริงหรือว่า
กินกุ้งกับปลาเผาเนาะ นะ
อร่อยจริงหรือว่าหิว
อร่อย หมูกรอบมันออกหวานหวานวันเนี้ย พี่ไม่อร่อยเหรอ
หืม
พี่ไม่อร่อยเหรอ ฮะ
เดี๋ยว นี่ก็ยังเหลืออยู่
ถ้ากินเจอ ข้าวหมูกรอบ แล้วโต๊ะหก
มะละกอมี ขาไก่
เหรอ
อืม
แต่หนูเห็นแต่ตีนอะ
อืม เป็นมะละกอก็มี